สวัสดีครับ ผมโอมจาก MaxideaStudio นะครับ วันนี้จะมาอัดคลิปนะครับตอบคำถามในเรื่องของการ ตั้งกลุ่มเป้าหมายในการลงโฆษณา Facebook นะครับ โดยปกติเนี่ย สำหรับมือใหม่เนี่ยมักจะมีคำถามคำถามนี้ถามผมมาบ่อยมาก เรื่องของการใส่สิ่งที่เรียกว่าความสนใจเวลาที่คุณตั้ง target ในการลงโฆษณา ซึ่ง ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆเลยจะมีจะมีอยู่สองข้อหลักๆที่มีคนชอบถามคือหนึ่งไอ้ interest หรือความสนใจที่ผมใส่เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า กับสองคือ ไอ้ที่ถูกเนี่ยมันแม่นหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมาตอบข้อสงสัยตรงนี้ให้กับทุกคนได้ฟัง Direct Interest และ Indirect Interest ในการลงโฆษณา Facebook คืออะไรครับ ก่อนที่ผมจะอธิบายคำศัพท์สองตัวนี้ทุกคนเข้าใจเนี่ยผมอยากให้ทุกคน เข้าใจหลักในการลงโฆษณา Facebook ที่ถูกต้องก่อนนะหลักในการลงโฆษณา Facebook ให้ถูกต้องนะครับมีอยู่แค่ข้อเดียวเองคือทำยังไงก็ได้ให้การลงโฆษณาของคุณมันแม่นยำมากที่สุด ใครยิงแอดแม่นกว่าชนะเอาตามนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องคำนึงนะครับต้องคำนึงแล้วก็ให้ความสนใจมากๆในการเซตสิ่งที่เรียกว่าความสนใจหรือกลุ่มเป้าหมายในการแสดงผลโฆษณาเนี่ยคือการทำยังไงก็ได้ครับให้คนที่เห็นโฆษณาของคุณน่ะเขาน่าจะเป็นคนที่มีความสนใจหรือชอบในสินค้าและบริการของคุณมากที่สุดย้ำอีกทีนะครับการลงโฆษณาที่ถูกต้องคือทำยังไงก็ได้ให้คนที่เขาจะเห็นโฆษณาของคุณเนี่ยต้องเป็นคนที่น่าจะมีความสนใจในสินค้าและบริการของคุณมากที่สุด ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะพูดอยู่เสมอเลยว่าการลงโฆษณาบน Facebook เนี่ยมันไม่มีหรอกลงโฆษณาแล้วถูกหรือลงโฆษณาแล้วแพงมันมีแต่ว่าลงโฆษณาแล้วคุณคุ้ม หรือไม่คุ้มคุณลงโฆษณาเยอะขายได้มากคือคุ้มคุณลงโฆษณาเยอะๆแล้วขายได้มากกว่าคือโคตรคุ้มคุณลงโฆษณา น้อยแต่มันขายไม่ได้ก็คือไม่คุ้มก็คือขาดทุนอยู่ดีนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับส่วนตัวผมเลยเนี่ยโดยปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยแคร์นะว่าไอ้ค่าคลิกค่าอะไรพวกนี้มันจะแพงเท่าไหร่ถ้าผมมั่นใจแล้วว่าไอ้กลุ่ม เป้าหมายหรือกลุ่มการแสดงผลที่ผมเลือกเนี่ยมันแม่นยำเรื่องของความถูกความแพงเนี่ยมันคุณลงแม่นแล้วค่าคลิกมันแพงมันมีวิธีทำให้มันถูกแต่ถ้าคุณลงแล้วมันไม่แม่น ต่อให้คลิกถูกยังไงมันก็ ขายไม่ได้อยู่ดีอยากให้ทุกคนเข้าใจตามนี้ตรงกันก่อนนะครับโอเคนะ เอาล่ะคราวนี้เรามาทำความเข้าใจกับ Direct Interest แล้วก็ Indirect Interest กันนะครับ Direct Interest เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ผมเอาไว้เรียกความสนใจโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการนั้นๆนะครับส่วนตัว Indirect Interest เนี่ยคือความคือคำศัพท์ที่ผมเอาไว้เรียกความสนใจที่มันเกิดขึ้นแบบ ใช้คำว่าเกี่ยวข้องแล้วกันกับสินค้านั้นทางอ้อมนะครับยกตัวอย่างนะสมมุติผมเป็นเซลล์ขายรถโตโยต้า ผมขายผมตั้งใจจะขายโตโยต้ายาริสเลยวิธีการเซ็ตโฆษณาของผมคือ ต้องเป็นคนที่สนใจรถแบรนด์โตโยต้านะครับแล้วให้สเปคกว่านั้นอีกก็ต้องสนใจ Toyota Yaris ด้วยอะไรทำนองนี้จะเป็น direct interest นะครับส่วน indirect interest ก็อาจจะเป็นรถในพิกัดเดียวกันหรือแบรนด์ที่ใกล้เคียงกันเช่น Honda Honda Jazz อะไรทำนองนี้อาจจะลามไปถึง Eco Car Nissan March อะไรทำนองนี้ครับผมจะเป็น indirect interest นึกออกไหมครับคือความต่างของสองตัวนี้มันจะต่างกันตรงนี้ว่าตัวหนึ่งอ่ะเป็นทางตรงสเปคไปที่สินค้าเลยส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเหมือนตัวที่เอาไว้ครอบหรือแบบใกล้เคียงกับความสนใจหลักตามนี้นะยกตัวอย่างให้ดูอีกอันหนึ่งสมมุติผมขายแป้งพับนะครับแป้งพับทาหน้าเนี่ยนะเครื่องสำอางเนี่ยนะครับ direct interest ของมันก็น่าจะเป็นแป้งแป้งพับเลยโดยตรงนะครับหรือคุณอาจจะดูสรรพคุณในตัวแป้งพับคุณว่ามันทำอะไรได้มั่งเช่นกันแดดได้คุณก็อาจจะใส่เป็นเป็นกันแดดหน้าอะไรทำนองนี้หรืออาจจะเป็นแป้งก็ได้แป้งที่เป็นแป้งประเภทอื่นๆที่เป็นแป้งทาหน้าเหมือนกันเช่นอาจจะเป็น ซี ซี Cushion อาจจะเป็นแป้ง แป้งฝุ่นหรืออะไรทำนองนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับส่วนตัวที่เป็น indirect interest ก็อาจจะเป็นสินค้าที่ใช้คู่กับแป้งนะครับเป็นแบบลิปสติกเครื่องสำอาง อาจจะไปถึงอายไลเนอร์หรืออะไรทำนองนี้ที่มันครอบคลุมไปจนถึง makeup artist อะไรลักษณะแบบนี้นะครับที่มันมีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องกันแต่อาจจะไม่ได้เป็น interest ของตัวสินค้าโดยตรงวิธีการคิดในการใส่ direct interest และ indirect interest เนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้ให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ คำถามครับแล้วไอ้ indirect interest หรือไอ้ direct interest ที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรกับการลงโฆษณา Facebook ของคุณถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็อย่างที่ผมบอกมาในตอนแรกแหละคือการลงโฆษณา Facebook ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยคือการลงยังไงก็ได้ครับให้โฆษณาของคุณมันแม่น แล้วการที่คุณรู้ความสนใจโดยตรงความสนใจโดยอ้อมมันช่วยให้การลงโฆษณาของคุณนะมันไม่กระจัดกระจาย มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันไม่มั่วง่ายๆนะครับให้เข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับโดยปกติเนี่ยผมจะบอกอยู่เสมอว่าการลงโฆษณา Facebook เนี่ยหรือการเลือกกลุ่มในการแสดงผลโฆษณาเนี่ยสำหรับผมนะมันจะมีทริคง่ายๆอยู่สามข้อนะครับข้อที่หนึ่งคือต้องลงให้มันแม่นยำนะครับคือการเลือกกลุ่มทุกอย่างเนี่ยคุณต้องมั่นใจเลยว่าเนี่ยมันแม่นที่สุดนะครับซึ่งอันนี้ผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับสองคือการเลือกกลุ่มลงโฆษณาเนี่ยถ้ามันจะต้องมีอะไรที่มันนอกเหนือจากความแม่นยำเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกลุ่มเป้าหมายให้มันเกิดความครอบคลุมซึ่งไอ้ความครอบคลุมเนี่ยมันต้องไม่มั่ว คืออยากให้มองภาพอย่างนี้ ถ้าคุณมองไปที่เป้ายิงปืนนะคุณนึกถึงสภาพเป้ายิงปืนนะจุดสีแดงที่เป็นจุดตรงกลางที่ได้คะแนนเยอะสุดเนี่ยอันเนี้ยคือ direct interest คือการใส่จุดสีแดงลงไปการใส่ direct interest คือการใส่วงนอกอะครับวงสีเหลืองที่มันเริ่มจะเป็นแบบแดงแล้วก็แบบเฉดไปเหลืองเรื่อยๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือการใส่ indirect interest เพราะฉะนั้นการใส่ indirect interest มันมีความจำเป็นที่คุณต้องใส่ให้มันเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายหลักหรือ interest หลักที่คุณเซตที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ถ้าผมขาย Toyota ผมใส่ direct interest เป็น Honda นึกออกใช่ไหมครับมันก็จะเป็นวงที่มันมีความใกล้เคียงกันบางทีเนี่ย คุณอาจจะยิงไม่โดนคนที่ซื้ออยากได้โตโยต้าหรอกแต่คุณยิงไปโดนคนที่อยากได้ city car ของ Honda มันก็มีโอกาสชิ่งไปเจอยาริสเหมือนกันอะไรทำนองนี้นะครับ สามนะครับคืออย่าลงโฆษณาแบบแตกวงคืออย่างที่ผมบอกการเซตกลุ่มโฆษณาชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันคือกลุ่มโฆษณาคือก้อนหนึ่งการที่คุณลงแตกวงเนี่ยนี่คือปัญหาใหญ่สุดของคนที่ลงโฆษณา Facebook แล้ววัดผลไม่ได้เลยคือเวลาคุณใส่ interest แบบมั่วๆเนี่ยมันจะเหมือนสร้างกลุ่มในการแสดงผลโฆษณาแบบเยอะๆขึ้นมาหลายอันนะเช่น สมมุติผมขายรถ Honda แล้วผมดันไปใส่คนที่สนใจมอเตอร์ไซค์ Honda ด้วยความเข้าใจที่ว่าเฮ้ยก็สนใจแบรนด์ Honda เหมือนกันผมกำลังจะบอกนะครับว่าสองกลุ่มนี้มันคือคนละ segment กันเลยคือคนละกลุ่มลูกค้ากันเลยด้วยซ้ำอย่าคิดแบบนั้นนะครับอย่าอย่าใช้หลักการในการแบบนั้นในการทำโฆษณาถ้าคุณต้องการจะเซตอะไรแบบนั้นผมแนะนำให้คุณแยกโฆษณา เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่สุดเลยนะคุณลองนึกภาพนะคุณมีเงินค่าโฆษณา หนึ่งพัน บาทนะครับ มีเงินค่าโฆษณา หนึ่งพัน บาทนะถ้าคุณลงกลุ่มเดียวมันจะโฟกัสลงที่หนึ่งกลุ่มเงินใช้เต็มที่ดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดีรู้ผลแต่ถ้าสมมติคุณลงแบบมีอย่างเงี้ยหลายๆกลุ่ม คุณลงโฆษณามันเหมือนกับเงินมันต้องถูกเอาไปแบ่งกันใช้อะลงตรงนี้สองร้อยลงตรงนี้สามร้อยลงตรงนี้สี่ร้อยแล้วก็เนี่ยมาแย่งแย่งเงินกันสุดท้ายอะคุณก็จะดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนลงแล้ว work ตัวไหนลงแล้วไม่ work วัดผลก็ไม่ได้เหมือนเสียเงินฟรีๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าการเซตกลุ่มโฆษณาที่แม่นยำเนี่ยหรือการเซตกลุ่มโฆษณาที่ถูกต้องเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่สุดพื้นฐานเลยที่คนลงโฆษณา Facebook ทุกคนจะ ต้องรู้โอเคนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามต่อว่าแล้วผมเวลาผมใส่ interest อะไรพวกนี้ผมควรใส่สักเท่าไหร่ดีคืนนี้ต้องเรียนตามตรงผมตอบไม่ได้คุณจะใส่แค่หนึ่งอันสองอันสามอันก็ได้หรือคุณจะใส่เป็นแบบยี่สิบ สามสิบอันก็ได้แต่ให้ยึดหลักสามข้อที่เมื่อกี้ผมบอกไว้ก็คือหนึ่งต้องแม่นยำสองต้องครอบคลุมต้องเกี่ยวข้องแล้วก็สามคืออย่าไปแตกวงมัน ให้เข้าใจเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคไหมโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมว่านะผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังลงโฆษณา Facebook อยู่ตอนนี้นะครับก็ลองเอาวิธีของผมไปใช้ดูก็ได้นะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปทำดูได้ผลยังไงก็ มาเล่าสู่ให้ฟังกันบ้างละกันนะครับ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับจะ inbox มาถามจะ Line มาถามก็ได้ก็ตามช่องทางที่สะดวกนะครับชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้มีกำลังใจทำอะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็ ไว้พบกันในคลิปหน้าละกันนะครับเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลดีๆไปหาความรู้ดีๆมาถ่ายทอดให้ฟังกันใหม่เรื่อยๆนะครับก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนขายดีนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ